กดตั้งค่า เข้าระบบการรายงาน ที่นี่คุณสามารถเลือกรอบ นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่ง ที่นี่คุณสามารถเลือกพนักงาน คุณสามารถดูรายการอันดับการขายได้ที่นี่ คุณสามารถดูใบแจ้งยอดการขายได้ที่นี่ ที่นี่คุณสามารถดูสรุปการขาย ที่นี่คุณสามารถดูใบแจ้งหนี้